มา มา แยกก่อนแยกแยก แยกบอลเตะ เตะมา มาเอาเห็นไหมลูกบอลเนี่ย
มาชมลีลากันนะคะวันนี้
มาเตะมาเตะ
ใครจะเหนือกว่าใครนะคะระหว่างน้องต้นอ้อนะคะกับพ่อไม้นะคะ
เตะมา เตะ เอ้ยเตะโอ้โห
โอ้เก่งมากเลย
โอ้ โห หยุดเท้า มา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 
เฉยเลย
โอ้พักช้ายาวมาก
น้องต้นอ้อไม่ตามลูกบอลเลยนะคะ
มามา
ยืนนิ่งเลยนะคะน้องต้นอ้อของเรา
มา อ่ะมามานี่ มาสวัสดีท่านผู้ชมสวยๆกันแล้วมา
สวัสดีก่อนเลย
มาทางดาราสวัสดีไม่เหมือนคนอื่นเขามา
ค่ะ
ทางดาราต้องสั่งได้ดังใจสวัสดีแบบธรรมดาไม่ได้
มาโชว์ความสามารถนะคะของน้องต้นอ้อนะคะ
นั่งลงสวัสดีค่ะยืดสองขา นั่งลงสวัสดีค่ะสวย สวัสดีท่านผู้ชมอยู่ทางนู้น
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีสวย สวัสดีสวัสดี
สวัสดีนะคะแม่แม่ FC ทุกคนนะคะทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ
มา เอานี่ มา เมื่อยเมื่อยเอา ถอย
โอ้แม่เห็นหอบเสือหอบอะไรนึกว่าจะหนีออกจากบ้านแล้วสองคนพ่อลูก
โอ้ มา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  โอ้ เมื่อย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  สวัสดีครับท่านผู้ชม FC ที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับมาหมุนมา หมุนมา นั่งลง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 ดีๆนั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลง นั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลงนั่งลง
น้องต้นอ้อของเราเป็นช้างที่นิ่งมากเลยนะคะ
นั่งลง นั่งลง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 
คุณพ่อสั่งอะไรก็จะทำตามที่คุณพ่อสั่งนะคะ
นั่งลง นั่งลง นั่งลง
ไม่ดื้อไม่ซนนะคะอยู่ที่บ้านก็ไม่ดื้อไม่ซนนะคะ
เอานิ่ง เมื่อยเมื่อยเมื่อยนวดแล้วนวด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 
นวดให้คุณพ่อนะคะวันนี้
นวดนวด นวด
นวดแบบเบาๆนะคะนวดแบบเบาๆนะคะ
นวดนวด นวดนวด
คุณพ่อเจ็บตรงไหนบ้างคะ
ไม่ว่าเจ๊นวดไปนวดไปนวดคนเก่งนวดเดี๋ยวให้รางวัลเดี๋ยวไปกินกล้วยนวด
ค่ะเดี๋ยวหนูจะนวดให้คุณพ่อนะคะ
นวดนวด ตรงนี้เลยลูกตรงนี้ตรงนี้เลยนี่ตรงนี้
เจ็บตรงไหนคะคุณพ่อขา
ตรงนี้นี่ นวดนวดนวด นวดไป บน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 
นวดให้คุณพ่อใหญ่เลยนะคะน้องต้นอ้อของเราเก่งมากเลยนะคะ
บนเนี่ยตรงนี้นี่ ตรงนี้นวดคอ โอ้โอ้
โอ
นวดดี้ดีดีดีลูกดีดี ดีดีดีนวดนี่ นวดดีดี นวดไปนวดนวด
นิ่งมากเลยนะคะน้องต้นอ้อ
เอา เดี๋ยวนี้เอานิ่ง นวดไปนวดนวด นวด นวดนวด ดีดีนวดโอ้โห โอ้สบาย โอ้นวดนวดดีดีคนเก่ง นวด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 
ค่ะทำได้ทุกอย่างค่ะ
ลุกขึ้นนะ ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
น้องต้นอ้อเก่งมากเลยนะคะ
เอา
ความสามารถเยอะนะคะ น้องต้นอ้อของเรานะคะ
ถอยหลังมาถอยหลังมาหมุนมาหมุน วันนี้เมื่อยทั้งวันเลยครับวันนี้โอ้โห เพราะว่าทำงานเก็บสองหลักนะครับ
รู้สึกวันนี้ งานจะเยอะนะคะ วันนี้คุณแม่ก็ช่วยไม่ได้นะคะวันนี้เพราะคุณแม่
ครับเก็บสองหลัก เนื่องด้วย
ฉีดวัคซีนมานะคะ เข็มที่2แล้วค่ะ
สุจิเขาขี่ช้างหนุ่มเสกก็เลย เก็บพลายงามด้วยค่ำแล้วก็เลยทำหลายหลักก็เลยให้ลูกสาวมา นวดให้หมุนมาลูกมา
ค่ะ
อ่ะเก่งไหมครับถ้าเก่งก็สุดๆหน่อยโอ้โหสุดยอดไปเลยครับมามามา
ตบมือรัวๆให้น้องต้นอ้อด้วยนะคะ
มามา หมุนหมุนมาหมุนมาลูกมาหมุนมา หมุนมาหมุนมาหมุนมาเก่งมา
มาชมความสามารถของน้องต้นอ้อกันต่อเลยนะคะทำอะไรต่อคะ
มาพ่อเลย ตอนนี้ก็หายเมื่อยแล้วทำยังไงต่ออ่ะเดี๋ยวยัง ถอยเก็บสัตว์ก่อนถอยรุ่นถอยมาถอยมาเก็บสัตว์ก่อนถอย
น้องต้นอ้อของเราเก่งมากเลยนะคะ
เดี๋ยวจะให้ถือสัตว์ เดี๋ยวจะให้ถือสัตว์กลับบ้านด้วยถอยมาเพราะว่า
ทำได้ทุกอย่างค่ะ
เป็นช้างแสนรู้
ถ้าคุณพ่อสั่งนะคะ
ช้างแสนรู้ต้องทำได้ทุกอย่าง
ขอแค่สั่งนะคะหนูต้นอ้อทำได้ทุกอย่างเลยนะคะเก่งมากนะคะต้นอ้อของเรา
ครับแต่ว่าโอ้ เตะบอลยังไม่สนุกเลยเมื่อกี้บอลหายไปไหนแล้วเดี๋ยวเอาบอลมาเตะก่อน เดี๋ยวเก็บสัตว์ก่อนนะ
ต้องเตะกันหลายๆคนสิคะคุณพ่อ
อ่ะถือ ไว้ก่อนค่ะถือไว้ลูกถือเก็บถือไว้ก่อนเก็บมวยเนี่ยเก็บ มวยเนี่ยเก็บถือตะขอก่อนนะถือ
ถือตะขอไว้ค่ะ
ไว้เก็บไว้เก็บเก็บเอา ถือไว้ถือไว้
น้องต้นอ้อของเรานะคะ ถือตะขอไว้รอคุณพ่อนะคะ
ถือไว้ถือไว้ลูกถือไว้อย่าปล่อยนะถือไว้ ถือพ่อเก็บสัตว์กับถือ ล้นหัวพ่อเก็บไว้ดีๆถือไว้ถือไว้ ถือไว้ลูกถือไว้ ถือไว้
ต้นอ้อความสามารถเขาเยอะนะคะ เพียงแต่ว่าเขาไม่ค่อยได้ออกมาแสดงสักเท่าไหร่นะคะ
เอามาให้พ่อเอามาให้พ่อมา
น้องต้นอ้อของเรา
อ่ะหนูรออยู่นี่ก่อนเดี๋ยวพ่อ ไปเอาบอลมาเตะก่อนนะ
ต้องเตะกันหลายๆคนสิคะคุณพ่อเรียกน้องปามาช่วยด้วย
เดี๋ยว
ครึ่ง
โชว์สเต็ปซะหน่อย
ทำอะไรคะเต้นเหรอคะคุณพ่อ
ออกกำลังกาย ครับ เต้นยกหัวซ้าย
จัดเลยค่ะ
ลุกขาด้วยว่า
โอ้ดูน้องต้นอ้อของเรานะคะ
ยก
ลีลาน่ารักมากเลยนะคะ น้องต้นอ้อของเรา
สูงหัวบนสูงเต้นสูง
การเต้นสายหัวนะคะ
บนสูงเต้นสูงสูง ใส่หัวบนสูงบนเต้นสูง
ขาวกับดำไม่เข้ากันเลย
ยกหัวใส่บนสูงบนไปเฮ้ยเต้น
อันนี้เขียวค่ะเขียว
ชับชับ
ชมลีลาของน้องต้นอ้อนะคะ
ชับชับบนสูงบนสูงชับชับ
เดี๋ยววันหลังนะคะ จะให้หนูสานะคะ น้องบารมีนะคะ มาเต้นร่วมด้วยนะคะ
ชับชับ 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 ชับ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 เต้นดีๆใส่หัว ชับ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  เต้นใส่ดัก ใส่ตูด
<laughs> โชว์ตูดหน่อยค่ะ
เต้นใส่ ขาเต้น
น้องต้นอ้อโชว์ตูดด้วยโชว์ตูดด้วย
เต้นฮึบฮึบย่างเต้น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 ใส่ตูดเต้นเต้นใส่ตูด
โอ้สงสัยจะลืมแล้วแน่ๆเลยค่ะคุณพ่อ
เต้นอะไรเต้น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  เต้นใส่ตูด
โชว์หัวอย่างเดียวค่ะไม่โชว์ตูดแล้ว
เต้นเต้นเต้น โอ้สงสัยต้องเช็คนานนี่ครับเพราะว่าไม่ได้ฝึกมานาน
ไม่ได้ฝึกนานนะคะสงสัยจะลืมแล้วค่ะ มาเตะฟุตบอลกันแล้วลูกแล้ว
มาเอา
ชมนะคะ
เดี๋ยว ถอยหลังเก่งมา เอาไป
เตะให้ต้นอ้อนะ
เตะมา เตะ
โอ้เก่งมากเลยนะคะต้นอ้อ เตะแบบแรงมากเลยนะคะ คุณพ่อต้องหลบแบบเบาๆนะคะนี่ไม่กล้าเข้าไปชั้นชิดนะคะ
ถอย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  ถอยมาถอยมา ถอยถอยไปถอย ถอยถอย ระวังนะคุณแม่ เฮ้ยมา
โอ้ยเตะเข้าป่าเข้าดงแล้วนะคะ
เข้าป่าแล้วโอ้โห มาลูกมามา มา
สงสารคนวิ่งตามนะคะลูกบอลนี่ <laughs>
มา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  ครับ ออกกำลังกายครับช่วงเย็น
โอ้ไปแบบแรงเลยนะคะนี่คุณแม่ต้องหลบให้เลยนะคะเพราะว่ากลัวลูกบอลอัดนะคะ
ถอยถอย น่ารักมากเลยครับผม
ความน่ารักของน้องต้นอ้อนะคะ
อะไรอะคุณล่ะ หมุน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  กินหญ้าหน่อยเอาอยากกินหญ้าหน่อย เตะบอลแม่นนะครับตัวโน่นี่ แม่นมากเลย
คุณแม่ต้องหลบเลยนะคะเมื่อกี้
ปาล์มเตะมา มา มาออกมา
ให้หนูกินหญ้าก่อนค่ะคุณพ่อ
มาออกมาออกมาเร็ว มา แย่งบอลแย่งบอล มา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  มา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 
ให้หนูกินหญ้าก่อนค่ะ
ออกมาออก มา มาหมุนมาออกมาหมุนมา หมุนมาหมุนมา
น้องต้นอ้อของเรานะคะก็จะน่ารักมากเลยนะคะแต่พอตอนที่น้องอ้อของเรานะคะโตขึ้นแล้วนะคะเราก็เลยไม่ค่อยได้ฝึกเท่าไหร่นะคะ โอ
โอ้โห้
เตะแบบแม่นมากเลยนะคะ
ถอย ถอยถอยมา
เราก็เลยไม่ค่อยได้ฝึกน้องต้นอ้อเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเราต้องมีช้าง
เตะมาปั๊ม ดวน ดวน
เล็กนะคะที่เราต้องดูแลนะคะเราก็เลยไม่ค่อยได้ฝึกน้องนะคะ
ถอยมา เอา ยวนเฮ้ย
อ่ะมาอีกแล้ว โอ้โหเกือบโดนคุณแม่นะคะ
โอ้โหแม่นไหมครับแม่นไหม
<laughs>
หมุนมาหมุนมา
โอ้โหภาคอยู่ดีๆนี่เป็นลมเพราะต้นอ้อได้เลยนะคะนี่
มา นี่ให้ต้นอ้อ
ได้เป็นลมเพราะอะไรนะคะลูกบอลอัดนะคะ
บอกแล้วอย่าให้ต้นอ้อได้เตะมา มาลงมา
ดูเป็นดาวดิ เดี๋ยวก็โดนตีบอลอัดหรอก
ทันก็ทันนะเอา รอสวนไป
โอ้จะไปทางไหนดี
ไอ้
<laughs>
เก็บบอลมาเก็บมาเก็บมาเก็บเก็บเก็บ เก็บมาเก็บมวยเก็บเห็ด
โอ้ เตะเข้าป่าอีกแล้ว ทำไมหนูไม่หอบกลับมาล่ะลูกแต่ก่อนหนูยังหอบเป็นเลย
โอ้ลืมแล้วเนาะนานแล้ว
แต่ก่อนนะคะต้นอ้อของเราถ้าเกิดว่าไปเจอลูกบอลตรงไหนนะคะเขาก็จะใช้มือของเขานะคะอุ้มออกมานะคะแล้วก็มาเตะข้างนอกนะคะไม่เตะเข้าป่าแบบนี้นะคะแต่ก่อนมาชมลีลากันนะคะถือไปไหนแล้วคะ
เอา เตะมา เตะเอา
มาชมลีลาน้องต้นอ้อนะคะจะถือไปไหนนะคะโอ้
เตะ ไปเตะ เตะเออ เอาไหมเอาไหมเอา เอามา เกือบจะได้แล้วเอา จับ จับเลยจับ จับบอล
แต่ก่อนหนูยังทำได้เลยลูก
จับจับ
แต่ก่อนหนูยังทำได้เลยอ่ะลองใหม่สิ
โยนเตะ เตะเตะ
อ่ะลองดูสิ
เตะ
อ่ะหนึ่ง
เตะ
หนึ่งสอง
เออเออโอ้โห
โอ้โหกะว่าต้องโดนคุณแม่แน่ๆเลย
เอาอีก
ยิงมาหาคุณแม่เลย
เอาอีก เอา หนึ่งสอง
ชมลีลานะคะหนึ่งสองสาม
แม่นมากเลยเฮ้า
โอ้ เก่งมากเลยนะคะต้นอ้อของเรา
เอาดิเอา โอ้ โอเคครับผมคำแล้วเนาะ
เก่งมากเลยจากค่ำแล้วค่ะวันนี้
อ่ะเดี๋ยว เดินกลับเลยครับเดี๋ยวเอาไปให้ต้นอ้อถือศาสตร์กลับบ้านก่อน มา โอ้ หมุนมาลูกมาหมุนมา
เก่งมากเลยนะคะต้นอ้อของเรา
หมุนมา ลูกให้พ่อด้วยแล้วก็เตะบอลเก่งด้วยโอ้โห สุดยอดไปเลย
เดี๋ยววันหลังนะคะมาชมน้องต้นอ้อนะคะในกิจกรรมใหม่ๆของเรานะคะ
ครับ เอาเก็บสัตว์ เอาเก็บ
เก็บสากกลับบ้านแล้วนะคะโอ้คุณแม่นึกว่าคุณพ่อจะพาน้องต้นอ้อหนีออกจากบ้านซะแล้ว
เก็บมา เก็บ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  เก็บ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 โอ้ยเก็บเก็บเก็บ เก็บมาเก็บ
อ๋อนึกว่าเป็น
เก็บ
ลูกฟุตบอลหรือเปล่าคุณพ่อ
เฮ้ยนี่เก็บ
<laughs>
เก็บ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  เก็บมาเก็บจุนเก็บเฮียเก็บมา
นึกว่าเป็นลูกฟุตบอลหรือเปล่า
ล้ม เก็บมาเก็บ อ่ะถือมามาเออมาถือมาเออมามาเอา
มาถือเสือกลับบ้านแล้วนะคะตอนนี้ถือ
ลงนิดนึงครับเพราะว่าไม่เคยได้ซ้อมนาน โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เฮ้า ก็ให้รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมครับในช่อง Family SRITHAPTHAI ครับขอบคุณค่าเลยสวย สวย บนสูง วันนี้สวยเสียง บน
เสียงหรือยังลูก
เสียงก็แล้วเสียงเสียงเสียงหน่อย เสียง เสียง
เสียงน้องอ้อเบามากเลยนะคะ
เสียง เสียง เสียง
โอ้ยเสียงเบามากเลยนะคะ ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ
บ๊ายบายครับ
กดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ